วันนี้มาแนะนำกันอีกตัวหนึ่งนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย นั่นก็คือ นูติก้า ตัวนี้นะคะหนึ่งจะแชร์ประสบการณ์ของลูกค้าค่ะที่เป็น มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเม็ดเลือด แล้วก็มะเร็งปอดนะคะ ลูกค้าได้รับคีโมไปแล้ว2 ครั้ง แต่พอลูกค้าทานไปกระทานตัวนูติก้ากับน้ำว่าน ทานไปประมาณ2 ชุดกว่าๆนะคะ ก็คือแล้วลูกค้าบอกว่า หลังจากนั้นไปหาหมอที่โรงพยาบาล สถาบันมะเร็ง คลอง10นะคะ ลูกค้าบอกว่าคุณหมองงมากว่าอาการทุกอย่างดีขึ้นมาก เม็ดเลือดดีขึ้น ปอดทำงานดีขึ้น คือทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย จากลูกค้าเคยคีโม ตอนนี้ก็ไม่ต้องคีโมแล้ว เดี๋ยวให้ดูภาพด้านข้างนะคะ จะเห็นเลยว่า ลูกค้าสดใสมากนะคะ อายุ 60 กว่าแล้ว ทั้งๆที่คนอายุ 60 กว่าได้รับคีโมจะต้องซูบและดำมาก แต่ลูกค้าสดใสได้เพราะผลิตภัณฑ์ของ Successmore นะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีเรื่องดีๆมาแชร์ประสบการณ์อีกเยอะเลย บ๊ายบาย